ครับสวัสดีครับวันนี้ไทยลีก ทูเดย์ นะครับเรามีข่าวสารอะไรกันบ้างนะครับเรามาติดตามกันนะครับ ก็เราจะมาติดตามกันในวันนี้คือการเกาะติดตลาดการซื้อขายของโตโยต้าไทยลีก 2020 รอบพิเศษกันนะครับเรามาเริ่มทีมแรกกันเลยนะครับนะฮะเรามาเริ่มทีมแรกกันเลยว่ามีใครกันบ้างนะครับเรามาเริ่มจาก ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด นะครับวันนี้มีใครเข้าบ้างนะครับก็จะมี ชัยธรเทพสุวรรณเวนนะครับจาก FC โตเกียวนะครับกลับจากสัญญายืมตัวนะครับ ตอนนี้ ทรู แบงค็อกไม่มีใครออกนะครับมีแต่เข้านะครับ1คนนะครับนักเตะ1คนนะครับแล้วลำดับต่อไปเรามาดูกันนะครับ ราชบุรีมิตรผล FC นะครับเข้าไม่มีนะครับออกมีใครมีมูฮัมหมัดนาเซกอและไปสุโขทัย FC ครับ ลำดับต่อมานะครับ การท่าเรือ FC นะครับ การท่าเรือ FC มีใครบ้างนะครับก็เข้านะครับ ทิตาวีนะครับและก็ทิตาธรอักษรศรีนะครับจากโปลิศเทโร FC นะครับแล้วก็ไม่มีอดิศรพรหมรักษ์จาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดตามที่เราทราบข่าวกันไปแล้วนะครับ มีใครออกบ้างนะครับก็มีออกนะครับมีเจนลบสัมภาวดีไป BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับพินโยอินพินิตไปราชประชา FC อธิบดีเอติรัตน์ไปเชียงใหม่ FC ฉัตรมงคลทองคีรีไป SCG เมืองทองยูไนเต็ดในสัญญายืมตัวนะครับนะก็นี้เป็นข่าวที่ เกี่ยวกาวกันพอสมควรครับสำหรับการยกย้ายออกจากท่าเรือนะครับทีนี้ทีมอะไรไปดูกันนะครับ ทีนี้เป็นทีมใหญ่อีกหนึ่งทีมนะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับเข้ามีใครกันบ้างนะครับ มีสารัตอยู่เย็นนะครับจาก SCG เมืองทองนะครับ อันเดรสตูเยสจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ณัฐวุฒินามทิพย์จากเชียงใหม่ FC ธรรมยุทธคำตัน ขออภัยครับต้นคำจากขอนแก่น FC สลาวินแสงลาขอนแก่น FC เจนลบสำเภาดีนะครับจากการท่าเรือ FC นะครับ ทีนี้ออกมีใครเรามาดูกันครับออกมีจักรพงศ์ผลมาศนะครับสมยศพงสุวรรณไปราชประชา FC ปิยชนกดาลิศไปราชประชา FC ชัยพฤกษ์ จิราจินนะครับไปราชประชา FC จักริดลาบตระกูลไปสมุทรปราการซิตี้นะครับ ลำดับต่อมาโปลิศเทโร FC นะครับมีเข้าหนึ่งคนคือ ณัชนนท์ซองด้วงนะครับ เข้าตัวนี้ย้ายมาจากอุทัยธานี FC นะครับนะฮะแล้วออกมีใครบ้างนะครับมีออกก็มีทิตาวีอักษรศรีทิตาธรอักษรศรีสองพี่น้องนะครับ ออกไปการท่าเรือ FC นะครับแล้วมีอนุศักดิ์ใจเพชรนะครับนะฮะออกไปสุโขทัย FC ครับ โอเคครับตอนนี้เราก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ5ทีมแรกนะครับที่เรานำมาข่าวสารการเคลื่อนย้ายของนักเตะในไทยลีก1นะครับในรอบพิเศษนี้นะฮะส่วนทีมที่เหลือเราจะแจ้งให้ทราบใน part ต่อไปครับ